หน้าท้องที่เนียนเรียบสำหรับคุณผู้หญิง กล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแกร่งของคุณผู้ชายเกิดขึ้นได้กับคุณ สามร้อยหกสิบ องศาทีวีช้อปปิ้งขอเสนอเครื่องบริหารร่างกาย Slimming Circle ที่จะทำให้คุณมีสุขภาพและรูปร่างของคุณดูดีขึ้นด้วย สาม สิ่งมหัศจรรย์ หนึ่ง ลดไขมัน สอง กระชับหน้าท้อง สาม เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นส่วนบน ส่วนล่าง หรือด้านข้าง ไม่ต้องทนเจ็บปวดต้นคอและหลังจากการซิทอัพแบบเดิมๆอีกต่อไป เพียงแค่คุณนั่งและโยกตัวไปข้างหลังกระบอกสปริงอันทรงพลังจะยืดและหดตัวตามจังหวะช่วยในการพยุงตัวคุณขึ้นลงอย่างง่ายดายมันดีจริงๆเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะทำซิทอัพได้ง่ายขนาดนี้
สุดยอดไปเลยค่ะ ประสิทธิภาพเกินตัวจริงๆ
ไม่ใช่แค่การซิทอัพหรือวิดพื้น แต่ยังสามารถพลิกแพลงหรือประยุกต์ท่าบริหารร่างกายได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นบริหารหน้าอก บริหารต้นแขน บริหารกล้ามเนื้อขา
Slimming Circle เป็นอุปกรณ์ที่เยี่ยมมากจริงๆค่ะ
เครื่องบริหารร่างกาย Slimming Circle ช่วยประคองสรีระของคุณได้อย่างเหมาะสม หมดปัญหาเรื่องการบาดเจ็บขณะออกกำลังกาย บริหารร่างกายได้หลายส่วนในเครื่องเดียวด้วย Slimming Circle เพียงแค่ ห้า นาที ห้า นาทีเท่านั้นใช้งานง่าย เหมาะสำหรับทุกคนเล่นได้ทุกที่ทุกเวลา อุปกรณ์มีน้ำหนักเบา พกพาได้ง่าย พับเก็บก็สะดวก แข็งแรงทนทาน สะดวกสบาย แล้วก็ใช้งานได้ง่าย พกพาก็สะดวก เป็นการบริหารร่างกายที่ง่ายทีเดียวเลยครับ
สบายมากเลยค่ะ สนุกทุกครั้งที่ออกกำลังกาย สนุกมากๆเลยค่ะ
Slimming Circle ทรงพลังจริงๆครับ Slimming Circle มาพร้อมกับคู่มือการใช้งานและ ดี วี ดี สาธิตการบริหารร่างกาย ลืมไปได้เลยครับกับไขมันส่วนเกินที่คุณไม่ต้องการ สามร้อยหกสิบ องศาทีวีช้อปปิ้งขอเสนอเครื่องบริหารร่างกาย Slimming Circle จากปกติราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาภายใน ยี่สิบ นาทีแรก ย้ำ ยี่สิบ นาทีแรกเท่านั้น รับไปเลยในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ยินดีรับชำระด้วยบัตรเครดิตฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศรีบโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ย้ำ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์